วันนี้กับ ห้า เคล็ดลับนะคะ กินยายังไงไม่ให้เสี่ยงไตพังนะ เป็นอะไรที่จำเป็นแล้วก็ต้องเรียนรู้มากๆนะคะ เพราะว่าไตเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญของร่างกายนะคะ หน้าที่หลักๆของไต หนึ่ง ขับของเสียออกจากร่างกายในรูปของปัสสาวะ สอง ปรับสมดุลน้ำ ปรับสมดุลเกลือแร่ ปรับสมดุลกรดด่างให้กับร่างกาย แล้วก็ สาม ก็คือสร้างฮอร์โมน ถ้าเมื่อไหร่ที่เรากินยาผิดวิธีจนทำให้ไตพัง มันก็จะกระทบกับหลายๆระบบในร่างกายมากๆ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้ยาให้ถูกต้องที่ไม่ทำให้เสี่ยงไตพังเนี่ยจึงเป็นอะไรที่จำเป็นแล้วก็สำคัญที่เราจะต้องเรียนรู้มากๆนะคะ เพราะว่ายาทุกตัวย่อยสลายที่ตับแล้วก็ขับออกที่ไต กินไม่ถูกวิธีเนี่ยไตพังได้ง่ายๆนะคะ ใครพร้อมแล้วตามพี่การไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ เริ่มกันเลยกับเคล็ดลับที่หนึ่งในการกินยาที่ไม่ทำให้เสี่ยงไตพังนะคะ ก็คือปรึกษาแพทย์และเภสัชกรทุกครั้งก่อนการใช้ยานะคะ เพราะว่ามันมียาอยู่สองกลุ่มนะคะ ซึ่งค่อนข้างจะอันตรายกับไตมากๆนะคะ แล้วก็ต้องใช้ภายใต้คำแนะนำของแพทย์หรือว่าเภสัชกรอย่างเคร่งครัดนะคะ กลุ่มที่หนึ่งก็คือในกลุ่มของยาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะยาแก้ปวดในกลุ่ม เอ็นเซด หรือว่า นอนสเตียรอยด์นั่นเอง ยาแก้ปวดในกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะออกฤทธิ์โดยตรงต่อเส้นเลือดฝอยในไตนะคะทำให้เกิดการหดตัวของเส้นเลือดฝอยในไต ทำให้เลือดไปเลี้ยงไตได้น้อยลง เกิดภาวะไตวายไตเสื่อมได้นะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยทานยาเหล่านี้ติดต่อกันหลายๆเดือนนะคะ แค่หลักเดือนนะก็จะทำให้เราเนี่ยไตวายไตพังได้ เพราะฉะนั้นยาในกลุ่มนี้ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังภายใต้คำสั่งแพทย์หรือเภสัชกรเท่านั้นนะคะ ยกตัวอย่างยาในกลุ่มนี้นะคะ เช่นบูเฟน ไอบูเฟน อะคอกเซีย ไพร็อกซิแคม ไดโคฟีแนกนะคะ หรือถ้าหากว่าเวลาที่เราไปซื้อยานะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีปัญหาเรื่องไตวายไตเสื่อมเดิมอยู่แล้วเนี่ย แนะนำว่าปรึกษาเภสัชกรหรือว่าแจ้งเขาสักนิดหนึ่งว่าเรามีปัญหาเรื่องไตเสื่อมขอยาแก้ปวดที่ไม่ใช่ยาแก้ปวดในกลุ่ม เอ็นเซด นะคะ อันนี้เนี่ยก็จะปลอดภัยนะคะ และยาที่ต้องระมัดระวังกลุ่มที่สองนะคะ ก็คือในกลุ่มของยาฆ่าเชื้อหรือว่ายาปฏิชีวนะนั่นเอง ยาในกลุ่มนี้เนี่ยถ้าถามว่าจำเป็นจะต้องใช้ไหมจำเป็นมากๆนะคะ เวลาที่เราเกิดการติดเชื้อถ้าไม่ใช้ยาในกลุ่มนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้การติดเชื้อเนี่ยมันลุกลามแล้วก็รุนแรงมากยิ่งขึ้น การใช้ยาในกลุ่มนี้เนี่ยที่ถูกต้องนะคะ ก็คือต้องได้รับยาภายใต้คำสั่งแพทย์เท่านั้นนะคะ และจะต้องทานยาให้หมดให้ครบคอร์ส ห้ามกินแค่ครึ่งหนึ่งพอรู้สึกว่าอาการดีขึ้นแล้วหยุดกินอันนี้ไม่ได้นะคะ จะทำให้เราเนี่ยเกิดปัญหาแพ้ยาตัวนั้นๆนะคะ เป็นอาการนี้ครั้งถัดไปเนี่ยไม่สามารถใช้ยาตัวเดิมได้แล้วนะคะ ต้องใช้ยาที่เลเวลสูงขึ้นไปมากกว่าเดิม ซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยจะต้องปรับยาให้มันเป็นเลเวลที่สูงขึ้นแรงขึ้นเนี่ยก็จะเป็นอันตรายต่อไตมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นยาในสองกลุ่มนี้นะคะ ทั้งยาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อและยาปฏิชีวนะหรือว่ายาฆ่าเชื้อนะคะ ต้องใช้ภายใต้คำสั่งของแพทย์และภายใต้คำแนะนำของเภสัชกรอย่างเคร่งครัดนะคะ และมาถึงเคล็ดลับที่สองนะคะกินยายังไงไม่ให้ไตพังนะคะก็คือห้ามซื้อยากินเองเด็ดขาดรวมไปถึงการไปเอายาของคนอื่นมากินนะคะถึงแม้คุณจะเป็นโรคเดียวกันกับเขานะคะแต่โรคร่วมเราอาจจะไม่เหมือนกันขนาดร่างกายน้ำหนักของเราไม่เหมือนกันอันนี้เนี่ยก็จะทำให้ปริมาณยาหรือว่าชนิดของยาแต่ละตัวเนี่ยไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มีอาการผิดปกติหรือว่ามีโรคประจำตัวอะไรต่างๆเนี่ยห้ามซื้อยากินเองและห้ามไปเอายาของคนอื่นมากินนะคะจะต้องผ่านการตรวจผ่านการเจาะเลือดผ่านการตรวจร่างกายจากหมอนะคะและหลังจากนั้นเนี่ยคุณหมอจะเป็นคนสั่งยาให้เราเองนะคะอันนี้เนี่ยจะปลอดภัยกับไตมากที่สุดเพราะว่าเวลาคุณหมอจ่ายยาในแต่ละครั้งเนี่ยเขาก็จะมีการคำนวณโดสคำนวณปริมาณของยาให้มันเหมาะสมกับขนาดของตัวของเราความรุนแรงของโรครวมไปถึงโรคร่วมต่างๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นห้ามซื้อยากินเองเด็ดขาดและมาถึงเคล็ดลับที่สามนะคะในเรื่องของการกินยายังไงไม่ให้ไตพังนะก็คือให้พวกเราพยายามหลีกเลี่ยงยาลูกกลอนยาต้มยาหม้อหรือว่ายาสมุนไพรรวมไปถึงวิตามินอาหารเสริมที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะที่มีการตรวจพบในปัจจุบันนะคะและมีการออกใบเตือนจากสมาคมโรคไตนะคะก็คือสมุนไพรถั่งเช่าการแอบใส่โลหะหนักเข้าไปนะคะเพื่อถ่วงน้ำหนักให้มันหนักขึ้นแล้วก็จะได้ราคามากขึ้นโลหะหนักเหล่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นตะกั่วประหลอดนะคะมีผลทำร้ายไตโดยตรงเลยถ้าหากว่าเราเนี่ยใช้ติดต่อกันหลายๆเดือนเนี่ยก็อาจจะทำให้ไตวายและอาจจะต้องฟอกเลือดได้นะคะรวมไปถึงยาลูกกลอนยาต้มยาหม้อต่างๆนะคะกลุ่มนี้เนี่ยให้พยายามดูดีๆซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะคะแล้วก็ได้มาตรฐานนะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยจะเจอที่มีการปลอมปนพวกสารขับปัสสาวะต่างๆเนี่ยปนเข้าไปด้วยซึ่งในบางครั้งเนี่ยในไตบางระยะอาจจะไม่เหมาะที่จะรับยาขับปัสสาวะในปริมาณเยอะๆนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรารับยาจากโรงพยาบาลอยู่แล้วถ้ายิ่งทานยาสมุนไพรในกลุ่มที่มียาอื่นๆแฝงอยู่เนี่ยอันนี้ก็อาจจะอันตรายได้ในส่วนของยาสมุนไพรต่างๆนะคะอันนี้เนี่ยพี่การแนะนำว่าต้องใช้ด้วยความระมัดระวังมากๆนะคะเพราะว่ายิ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยอยู่ในสภาวะไตเสื่อมระยะท้ายๆนะคะค่าไตเหลือน้อยๆยิ่งไม่ควรเอาไตของเราเนี่ยไปเสี่ยงนะคะเพราะว่าในกลุ่มของยาสมุนไพรเนี่ยมันอาจจะมีบางอย่างที่อาจจะทำให้ไตของเราต้องทำงานหนักมากยิ่งขึ้นนะคะอย่างเช่นสมุนไพรบางกลุ่มที่มีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะเช่นหญ้าหนวดแมวหญ้าไผ่น้ำนะคะกลุ่มนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ไตเนี่ยต้องทำงานหนักมากยิ่งขึ้นซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยใช้ไม่ถูกวัตถุประสงค์เนี่ยแทนที่จะทำให้ดีขึ้นอาจจะทำให้ไตพังไตวายได้อีกด้วยเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรอาหารเสริมหรือว่าในกลุ่มวิตามินต่างๆนะคะใช้ด้วยความระมัดระวังมากที่สุดถ้าให้ชัวร์ก็คือให้ถือไปปรึกษาคุณหมอที่ดูแลคุณหมอประจำตัวของเรานะคะให้ช่วยพิจารณาว่าสามารถทานได้ไหมนะคะอันนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ปลอดภัยมากที่สุดเคล็ดลับที่สี่นะคะก็คือให้พวกเราใช้ยาเท่าที่จำเป็นนะคะไม่ใช้ยาเพื่อดักอาการไว้ก่อนนะอันนี้เนี่ยไม่แนะนำเด็ดขาดยาเอาไว้สำหรับการแก้อาการนะคะอย่างเช่นถ้าหากว่าเราเนี่ยไปโดนฝนมาแล้วยังไม่มีอาการอะไรบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่ากินยาพาราดักไว้ก่อนหรือรู้สึกว่าเจ็บคอนิดหน่อยรู้สึกว่าครั่นเนื้อครั่นตัวนิดหน่อยกินยาฆ่าเชื้อดักไว้ก่อนอันนี้เนี่ยเป็นความเชื่อที่ผิดนะคะถ้าหากว่าเราทำพฤติกรรมแบบนี้บ่อยๆเนี่ยอาจจะทำให้ไตพังได้นะคะเพราะว่า เรายังไม่เกิดโรคแต่เรากินยาดักไว้ก่อน อันนี้จะทำให้เราได้รับยามากเกินไปนะคะ ไตต้องทำงานหนักมากยิ่งขึ้น ไตพังได้ระวังนะคะมาถึงเคล็ดลับที่ห้านะคะ ให้ระมัดระวังในการใช้ยาซ้ำซ้อนนะคะ เพราะว่ายาหนึ่งตัวยาหนึ่งชนิดเนี่ยมันจะมีชื่อทางการค้าหรือว่ายี่ห้อเนี่ยหลายๆยี่ห้อมาก อย่างเช่นพาราเซตามอลนะคะ ตัวยาของเขาก็คือพาราเซตามอลแต่มันมียี่ห้อต่างๆ มีชื่อต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าบางคนเนี่ยกินยี่ห้อนี้ไปแล้วหนึ่งเม็ดรู้สึกยังไม่ดีขึ้น ขอกินยี่ห้อนี้อีกสักหนึ่งเม็ดอันนี้เรียกว่ากินยาซ้ำซ้อนนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่อันตรายมากๆ ตับพังไตพังได้นะรวมไปถึงยาแก้ปวดด้วยนะคะ บางคนเนี่ยกินยาตัวที่หนึ่งแล้วรู้สึกว่าอาการมันดีขึ้นไม่ทันใจนะคะ ขอไปกินตัวที่สองนะ ยาแก้ปวดทั้งสองตัวบางทีมันอาจจะเป็นตัวยาเดียวกันนะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยกินเบิ้ลเข้าไปเป็นสองเท่าเนี่ยอันนี้ไตพังได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังในเรื่องของการใช้ยาซ้ำซ้อน ถ้าไม่ชัวร์ปรึกษาแพทย์และเภสัชกรก่อนทุกครั้งนะคะ ว่ามันมีการซ้ำซ้อนกับยาที่เราทานอยู่แล้วหรือเปล่านะคะก็ครบไปแล้วนะคะกับห้าเคล็ดลับนะกินยายังไงไม่ให้ไตพัง เดี๋ยวพี่การทวนให้อีกครั้งหนึ่งและพวกเราเนี่ยไประมัดระวังตัวเองกันนะคะ เพราะว่ายาทุกตัวย่อยสลายที่ตับแล้วก็ขับออกที่ไตกินผิดไปเนี่ยไตพังได้ไม่รู้ตัวนะคะ ข้อที่หนึ่งปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรทุกครั้งก่อนการใช้ยานะคะ เพื่อความปลอดภัยในการใช้ยา โดยเฉพาะในกลุ่มยาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อหรือว่ายาฆ่าเชื้อนะคะ อันนี้เนี่ยใช้พร่ำเพรื่ออันตรายมากๆนะคะข้อที่สอง ห้ามซื้อยาทานเองและไม่ควรไปเอายาของคนอื่นมาทานนะคะ ถึงแม้จะเป็นโรคเดียวกันนะ ยาของใครเหมาะสมสำหรับคนนั้นเท่านั้นนะคะ เคล็ดลับที่สาม พยายามหลีกเลี่ยงสมุนไพรวิตามินแล้วก็อาหารเสริมที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะ ถ้าหากว่าอยากทานแนะนำว่าหิ้วไปปรึกษาคุณหมอประจำตัว อันนี้เนี่ยปลอดภัยที่สุด อันที่สี่ ทานยาเท่าที่จำเป็นนะคะ ห้ามใช้ยาเพื่อที่จะดักอาการนะ อันนี้เนี่ยไม่แนะนำนะคะ และเคล็ดลับที่ห้านะคะ ก็คือให้ระมัดระวังในเรื่องของการทานยาซ้ำซ้อนนะคะ เพราะว่ายาหนึ่งตัวเนี่ยมันมีชื่อทางการค้าหลายๆชื่อมาก มีหลายยี่ห้อ มีหลายบริษัทมากๆนะคะ เราอาจจะทานยาตัวเดียวกันแต่ทานของคนละบริษัท โดยที่เข้าใจว่ามันเป็นยาคนละตัว เพราะฉะนั้นเวลาที่ไปพบแพทย์หรือว่าไปซื้อยาที่ร้านยานะคะ แนะนำว่าให้หิ้วถุงยาที่เราใช้ทั้งหมดไปด้วยนะคะ ยาจะได้ไม่ซ้ำซ้อนกับที่ทานอยู่ เพื่อความปลอดภัยของตับและไตของพวกเราทุกคนนะคะ ก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ช่องสุขภาพดีๆที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพแบบเข้าใจง่ายและสามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้จริงนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้พวกเราทุกคนสุขภาพแข็งแรงและเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่การดีค่ะ